สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันกับครัวแล้วแต่หญิง หญิงหญิงแฟนเพจ หญิงหญิงพากินพาแซ่บ วิจิตตาขานยา มาจ้าพี่น้อง ก่อนที่สิมากินก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า เพื่อที่สิสร้างกำลังใจให้กับหญิงหญิงเด้อจ้า มื้อนี้หญิงหญิงได้แจ่วเห็ดปวก กับอัน ปิ้งเห็ด ปิ้งเห็ดใหญ่ เห็ดนางรม ผักกะตามนี้เลยจ้า มีบักเขือ บักบวบลวก กลืนน้ำลายไปพร้อม หิวข้าว มาแซ่บๆนำหญิงหญิงเด้อจ้า มาเลย อืม แบบเห็ดปวกก็เก็บเอาอยู่เลาะๆนี่ล่ะจ้า กล่องข้าวก็กล่องใหญ่ๆกล่องเดิม คุ้ยกินเลย ตำบ่มุ่นปานใดจ้า บ่มักตำมุ่น ผักคอส มะเขือ คำน้อยมันบ่แซ่บ คุ้ยกินเลย อืม แซ่บ ผักคอสแซ่บ มัน หวาน กรอบ